สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเคล็ดลับ และเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้ท่านผู้ชม พ่อบ้าน ที่มีประสบการณ์ ในด้านช่างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีหัวแรงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อบัดกรีตะกั่วนะครับ นี่ครับ หัวแรงรุ่นไหนก็ได้ แล้วก็ต้องมีตะกั่วด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ ผมจะ พาท่านผู้ชมมาดู วิธีการซ่อม พัดลม สิบแปด นิ้วครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนที่ มีประสบการณ์ทางช่างมาบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีลูกค้าเอา พัดลม สิบแปด นิ้วมาให้ผมซ่อมนะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คและตรวจสอบแล้ว นี่ครับ ผมได้เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กดูนะครับ จากนั้นก็ นี่ครับ เปิด เบอร์หนึ่ง พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ นี่ครับ ให้ดูตรง มอเตอร์พัดลมก็ได้ครับ เบอร์สองผมกดเบอร์สองนะครับ เบอร์สองพัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ เบอร์สามก็ไม่ทำงานนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆเองนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ จากนั้น ส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมก็จะมีฟิวส์ อันนี้ครับ ขาฟิวส์นะครับ นี่ครับ ขาฟิวส์มันจะมีอยู่สองอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ส่วนข้างในมันจะเป็นฟิวส์แบบนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ ฟิวส์ตัวนี้มีหน้าที่สำหรับ เวลา พัดลมใช้งานไปนานๆ หรือว่าฟิวส์เสื่อมสภาพ หรือว่าขดลวดตรงนี้ครับ เกิดความร้อนนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาด เหมือนเป็น safety ของเขานะครับ มาจากโรงงานนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ นี่ครับ เป็นหลักการง่ายๆนะครับ หลังจากนั้น ถ้าคนไหนมีมิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัด วัด นี่ครับ มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ วัด เราก็ตั้ง อาร์ คูณหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ zero นี่ครับ เข็มขึ้นนะครับ แค่วัด ว่าฟิวส์ตัวนี้ที่อยู่ในพัดลมนี่ขาดหรือเปล่านะครับ ก็แค่จิ้มสองตัวนี้ครับ ระหว่างฟิวส์นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นมิเตอร์หรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ ดูมิเตอร์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ มิเตอร์จะอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ เนี่ยวัดฟิวส์ ง่ายๆครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ตีขึ้นนะครับ นี่ครับ สรุปแล้ว พัดลมเครื่องนี้ฟิวส์ขาดนะครับ ผมจะ ทำเทคนิค เล็กๆน้อยๆแหละ จะว่าเคล็ดลับก็ไม่ใช่นะครับ ผมจะให้ผู้ชม ต่อฟิวส์เลยครับ นี่ครับ โดยการ งัดเอา ส่วนที่ขาของฟิวส์นะครับ เพื่อมาแตะ ตรงนี้นะครับ มันเป็นสายไฟเข้ามานี่ครับ สีเทานี่ครับ นี่ครับ ให้มันสนิทที่สุดนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วเราก็ทำการบัดกรี เหมือนต่อตรงอะครับ หลักการง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมทำการบัดกรีก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากผมต่อ ตรงฟิวส์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการบัดกรี นี่ครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่รู้นะครับ นะครับว่า มีการต่อตรงฟิวส์มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทดสอบเลยนะครับ เสียบปลั๊กทดสอบเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะกดเลขหนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เบอร์สองนี่ครับ เบอร์สามนี่ครับ แค่นี้ก็ พัดลมของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แค่ตัวนี้คือฟิวส์ขาดเองนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนขดลวดก็จะประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เราก็ทำการต่อตรงฟิวส์ จากนั้นเราก็ใช้พัดลมได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับงานซ่อมพัดลมนะครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าผมจะทำคลิปอะไรใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ขอบคุณครับ